ไม่คิดเลยค่ะว่าพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยมันจะปวดเมื่อยได้หนักขนาดนี้ เมื่อก่อนก็เป็นนะแต่ทนได้ แต่ทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหนั่งได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะมันสะสมพออ๋อยเนี่ยนั่งทำงานนานๆทั้งวันแล้วก็ทุกวันไงจนนิ้วเนี่ยล็อกกล้ามเนื้อเนี่ยแข็งตึงไปหมด ลืมตัวหน่อยก็นั่งหลังงอ พอยืดตัวมาทีโอ้โห ปวดหลังมาก ไหล่ก็ตึงร้าวมาถึงคอ บางทีก็ปวดหัวทำงานแทบไม่ได้ทรมานสุดๆ แต่จะให้ไปร้านนวดบ่อยๆก็ไม่ไหวอะ่ะไม่มีเวลาด้วย ก็เลยไปหาตัวช่วย แต่ก็ลองมาหลายตัวแล้วนะคะ แต่ก็มาจบที่ ด็อกเตอร์ ออย Herbal Body Cream หลอดนี้แหละ เขาช่วยลดอาการปวดเมื่อยได้ดีมาก
เพราะเขาเป็นครีมนวดที่อัดแน่นด้วยสารสกัดจากสมุนไพร ผสานวิธีการผลิตด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีที่ออกฤทธิ์เร็วและยาวนาน ยังมี แปด สมุนไพรไทยที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากพริก ขมิ้นชัน ไพร เถาเอ็นอ่อน เปลือกมังคุด ว่านหางจระเข้ เมล็ดลำไย และสะระแหน่ เนื้อครีมคือเข้มข้นมาก แค่นวดเบาๆ ครีมก็จะซึมเข้าสู่ผิวหนังเราได้ทันที ไม่มีเหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ บอกเลยว่าเป็นสุดยอดการค้นพบวิจัยสมุนไพรสกัดนาโนเทคโนโลยีที่ได้รับรางวัลเหรียญทองนวัตกรรมดีเด่นระดับโลกปี สองพันยี่สิบ จากประเทศโรมาเนียและประเทศแคนาดาเลยนะ ช่วยผ่อนคลายและฟื้นฟู ออฟฟิศซินโดรม นวดคลายเส้น เคล็ดขัดยอกข้อเข่า เมื่อยกล้ามเนื้อที่ตึงบริเวณต้นคอสะบักจม ช่วยลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อเอ็นข้อต่อ ปวดเมื่อยจากการออกกำลังกาย หรือแม้แต่ฟกช้ำแมลงกัดต่อย
กลิ่นคือดีมากอะ่ะ ไม่ฉุน หอมสดชื่น ทาทีไรเนี่ยรู้สึกหายใจโล่งสบายผ่อนคลายสุดๆ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เขามี แปด สมุนไพรไทยที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการนวดได้ดีมากค่ะ ทาแล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่าอาการที่ปวดเมื่อยตึงๆบริเวณต้นคอแล้วก็ไหล่เนี่ยมันดีขึ้น ทั้งอาการปวดตามข้อตามฝ่ามือ พวกนิ้วล็อกเนี่ยก็หาย หรือจะเป็นอาการออฟฟิศซินโดรมใช้นวดคลายเส้นคือเห็นผลดีเลยค่ะอ๋อแล้วตัวนี้เขายังมีความอ่อนโยนปลอดภัย ทาแล้วไม่แสบไม่ระคายเคืองผิวด้วยนะไม่ว่าจะปวดข้อปวดเข่าข้ออักเสบข้อเสื่อม หรืออาการปวดหลังปวดเอวนิ้วล็อกแล้วก็มือคือใช้ดีมากจริงๆค่ะ ปวดเมื่อยเมื่อไหร่เนี่ยให้นึกถึง ด็อกเตอร์ ออย Herbal Body Cream หลอดนี้คือดีจริงค่ะ